ตรวจหวยผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราไปตรวจทุกรางวัลพร้อมๆกันเลยครับ ตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาเริ่มกันที่รางวัลที่หนึ่งกันก่อนเลยครับ รางวัลที่หนึ่ง แปดเจ็ดสาม สองแปดหก รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง แปดเจ็ดสาม สองแปดห้า แปดเจ็ดสาม สองแปดเจ็ด เลขท้ายสองตัวคือเลข ห้า สาม ฟังอีกครั้งนะครับ ห้า สาม เลขหน้าสามตัวมีสองรางวัล ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสามสาม เลขท้ายสามตัวมีสองรางวัล สี่เก้าสี่ หกแปดสอง รางวัลที่สองมีห้ารางวัล รางวัลที่สามมีสิบรางวัล รางวัลที่สี่ มีห้าสิบรางวัล รางวัลที่ห้ามีหนึ่งร้อยรางวัล เรามาทวนตรวจหวยงวดวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันอีกรอบนะครับ รางวัลที่หนึ่ง แปดเจ็ดสาม สองแปดหก รางวัลข้างเคียง รางวัลที่หนึ่ง แปดเจ็ดสาม สองแปดห้า แปดเจ็ดสาม สองแปดเจ็ด เลขท้ายสองตัว ห้าสาม เลขหน้าสามตัว ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสามสาม เลขท้ายสามตัว สี่เก้าสี่ หกแปดสอง ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยงวดล่าสุด ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และหากต้องการติดตามเราก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับ เรายังมีคลิปดีๆที่รอคุณอยู่ ชมคลิปอื่นๆที่เราแนะนำกันไว้ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ